เพื่อนๆ รู้จักหน่อไม้ไหมครับ แต่หน่อไม้ไร้พิษ หน่อไม้ปลอดภัยอยู่ที่บ่อสวก ของดีบ่อสวกคืออะไรครับ
หน่อไม้ หน่อบงหวานเจ้า
ไหนมอ ไหนมอ หน่อไม้ค่ะ
หน่อไม้เจ้า
หน่อไม้ค่ะ หน่อไม้ค่ะ
หน่อไม้ครับ
เขาบอกว่าหน่อที่เนี่ยสามารถกินสดได้เลยครับ ตำส้มครั้งแรกที่ตำบลบ่อสวก พระเอกของเราครับ หน่อไม้ไผ่บงหวานนะฮะ หรือว่าหน่อไม้เพชรน้ำผึ้ง ถ้าจะให้กินของอร่อยเนี่ย สมัยอยู่กรุงเทพเนี่ยต้องกินในห้างครับ แต่ว่าห้างที่เนี่ยอาจจะไม่ได้หรูหราหมาเห่าครับ ไปกินในห้างกันครับ นี่ฮะ ผมก็เดินทางมาถึงห้างแล้วครับผม นี่คือห้างของที่นี่ครับ หรูหราหมาเห่าไหมฮะ กินตำส้มนะฮะ คือที่นี่เขารวยนะ สร้างห้างกันเยอะมาก นู่นก็ห้าง นี่ก็ห้าง นู่นก็ห้าง ห้างเยอะครับ ถ้าใครอยากกินหน่อไม้บงแบบปลอดภัยแบบนี้นะฮะ ก็สามารถมาได้ครับที่ตำบลบ่อสวกครับ รับรองคนแก่กินได้ คนเป็นเกาต์ก็กินได้ครับ ที่นี่เขามีใบรับรองนะจ๊ะ ลำแต๊ลำขนาด วิวหลักล้านด้วย